เอออันนี้อยู่นี่ก็ดีเหมือนกันเนี่ยเอาอันนี้ลงให้มันขับใช่ไหม
เออตามยายไว้ครับตามยายเป๊ก
ไปไว้นู่น
เป๊กต้องให้ยายนำนะ
ทางนู้นไม่ใช่ทางนี้
เออให้ยายตามหลังยายไปเออ
ไปจะขึ้นแจขึ้นใจแล้วตามหลัง
เออ adventure ครับ โอเคเลี้ยวเข้าทางวิบากแล้วครับโอ้โหหมาตัวเบ้อเร่อเลย เออ ค่อยๆนะครับเออดูทางข้างหน้ามองตรงไปข้างหน้า เนี่ย adventure จริง ผจญภัยครับ <laughs> ผจญภัยผจญภัยเลยครับ ผจญภัยแล้วครับ เออเป๊กเป๊กดูไปข้างหน้านะ มองตรงข้างหน้าเออเก่งเว้ย อ๋อ